สวัสดีครับ ผมนาย Phonlaphat Na Pompech ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับผม นิสัยส่วนตัวของผมนะครับ ผมเป็นคนที่มีความร่าเริง ตลกขบขัน และสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีครับผม และในด้านการทำงานนะผม ผมเป็นคนที่มีความ active learning ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และชอบที่จะหาความรู้ใหม่ๆ เข้ามาอยู่เสมอครับผม ในด้านงานอดิเรกครับผม ผมชอบที่จะร้องเพลง เล่นกีตาร์ เล่นเกม การไปเล่นกีฬา และยังมีความสนใจในด้านดาราศาสตร์อีกด้วยครับผม ผลงานที่ภาคภูมิใจนะผมก็มีอยู่หลากหลายมากเลย โดยเราจะมาเริ่มกันที่การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ครับผมก็คือในหัวข้อการจำแนกวิวัฒนาการของระบบดาวคู่อุปราคา โดยมีการใช้ตัวของ Convolutional Neural Network หรือว่า CNN ครับผม ซึ่งจากงานนี้นะครับทำให้ผมมีความรู้ด้าน AI และความสามารถในการเขียนภาษา Python นั่นเองครับผม ต่อมาก็มีการทำโครงงานการสร้างระบบวินิจฉัยของผู้ป่วยที่มีอาการโรคลมชักขณะหลับ โดยมีการใช้ตัวของ Machine Learning แล้วก็ต่อมาก็นำมาพัฒนาเป็นตัวของเว็บแอปพลิเคชันครับผม โดยงานนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยมีความสามารถเบื้องต้นในการเขียนเพิ่มอยู่ 3 ภาษาได้แก่ตัวของการเขียน JavaScript CSS แล้วก็ตัวของ HTML ครับผม แล้วก็ยังมีโครงงานนวัตกรรมอีกครับผมก็คือการสร้างกล่องบรรจุภัณฑ์อาหารที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ครับผมโดยมีการใช้ตัวของ Thermoelectric Cooler แล้วก็มีการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ด้วยครับผม โดยจากโครงงานนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยมีความสามารถในการต่อพวกวงจรไฟฟ้า หรือว่ามีการเขียนโค้ดในArduino อีกด้วยครับผม ซึ่งความฝันของผมนะครับก็คืออยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถนำความรู้ด้านไอทีแล้วก็คอมพิวเตอร์เข้ามาพัฒนาตัวของสังคมไทยให้สามารถเทียบเท่าได้กับประเทศชั้นนำต่างๆ ได้ครับผม แต่ว่าตัวของผมเนี่ยก็ยังรู้ตัวดีว่าผมเนี่ยยังคงขาดประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ความสามารถอีกมากมายครับผม ผมจึงเนี่ยที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารสาขาวิทยาการและเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยมหิดลครับผม ซึ่งผมเชื่อว่าในการเข้าศึกษาที่นี่นะครับผมจะสามารถบ่มเพาะความสามารถของผมเนี่ยให้สามารถต่อยอดความรู้ ต่อยอดความสามารถได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมของเราได้สืบต่อไปนั่นเองครับผม ก็ผมหวังว่าคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมจะช่วยพิจารณาผมให้ผมสามารถทำตามความฝันของผมได้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ